คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าชุดว่ายน้ำ bikini ที่เราคุ้นตากันดีนั้น มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับระเบิดนิวเคลียร์ได้ยังไง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกี่ยวกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วทั้งสองอย่างนี้มีจุดเชื่อมโยงที่น่าทึ่ง และสะท้อนช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ของโลกได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก โลกเพิ่งผ่านหายนะจากระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิได้ไม่นาน สหรัฐอเมริกากำลังทำการทดลองระเบิดนิวเคลียร์อีกครั้ง ที่เกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ชื่อว่าเกาะ bikini อาทอลซึ่งอยู่ในหมู่เกาะมาแชล การทดลองครั้งนั้นเรียกว่า Operation Crossroads เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สื่อทั่วโลกให้ความสนใจ เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการระเบิดนิวเคลียร์หลังสงคราม เพื่อศึกษาผลกระทบกับเรือรบและสิ่งแวดล้อม ความรุนแรงของการระเบิดครั้งนั้น สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก และคำว่า bikini ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างระดับโลกในเวลานั้น ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ดีไซเนอร์คนหนึ่ง ชื่อหลุยส์เรออา ได้ออกแบบชุดว่ายน้ำแบบใหม่ที่เล็กกว่าชุดว่ายน้ำทั่วไปมาก เขาตั้งใจให้มันสร้างแรงระเบิดทางสังคม เหมือนกับพลังของระเบิดนิวเคลียร์เลยทีเดียว